ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ กะเอาตามใบหน้าเลยนะคะต่อไปนี่เลยนะคะคือกาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะมีคาเฟอีนช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะเราจะใช้นมรสจืดนะคะหรือใครจะใช้โยเกิร์ตแทนได้เลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ สามถึงสี่ ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเอามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราก็ค่อยผสมให้เขาเป็นเนื้อครีมเลยนะคะนะคะทุกคนให้เราผสมออกมาให้เขาได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะอย่างที่เคยพาทำนะคะ พอกไปเลยนะคะพอกหน้าด้วยกาแฟเนี่ยน่าจะขาวใสไวมากๆเลยนะคะทุกคน พอกหนาๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆเลยนะคะหนาๆกว่านี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือปล่อยให้เขาแห้งนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ